กราบสวัสดีครับ ชาว YouTube ทุกท่านเลยนะครับ โอเค วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Mu Origin โอเคครับ วันนี้ผมจะมาสายกินยากัน อ่า หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าสายกินยามันคืออะไร สายกินยาเราก็สามารถใส่อาวุธที่ค่ามันไม่ถึงเนี้ยได้ครับ แต่ถ้าผมกินยาไปปุ๊บ ค่าพลังนี้ถึงปุ๊บ พลังผมก็จะขึ้น อ่า เดี๋ยวผมจะเข้าไปซื้อยากันก่อน อยู่ไหนวะ ผมก็ลืมแล้วไม่ได้เล่นนาน จำไม่ได้ ซื้อตรงไหนแล้ว จะอยู่ตรงนี้แล้วมั้ง นี่ เนี่ยครับ เราก็ดูค่าพลังของเรา <coughs> ค่าพลังของเรา ว่องไวกับต้องการว่องไวกับกำลังกาย อ่า แล้วก็เข้าไปในกำลังกาย โอ้ย เน็ตคือมาซาแท้นอ เน็ตช้าจังเลย ว่องไวตัวไหน นี่ว่องไวสีเขียวนี่ กับกำลังกายนี่ สอง สอง อันละ สี่สิบห้า เพชรล็อกนะครับ ไอยานี่มันสา-สามารถเพิ่ม ห้าร้อย นะครับ เนี่ย ห้าร้อย แต้ม สมมุติแต้มของท่านไม่ ไม่ถึง ห้าร้อย ท่านกินเข้าไปนี่ ท่านฟุ้งฟิ้งเลยนะครับ ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยทีเดียว โอเค ผมกินเลยปุ๊บ เห็นไหมครับ พลังผมเพิ่มขึ้น หลายขนาดตั้งเยอะเลย ปุ๊บ เอ้า พลังผมทำไมไม่ขึ้นอ่ะ อุ้ย อันนี้ลืม ลืม ลืมกินของพลัง เดี๋ยวผมต้องเข้าไปกินของพลังอีกทีนึง ก็ว่าอยู่ทำไมพลังมันขึ้นมาน้อยจัง นี่ไปกินพลัง ผมกินสามก้อนเลย สามขวดเลยทีเดียว อือหือ ผมเบื่อเน็ตจังเลยเนี่ย โอ้โห ปิงเก้าเก้าเก้าเลย ผมได้กินพลังไปแล้วนะครับ อ๋อ ยังยัง นี่พลัง กินปุ๊บ ฮะ พลังผมขึ้นมาสามแสนกว่า โอ้ย แค่นี้ สามแสนกว่าเองเหรอ อุ้ย พลังผมมันน้อยจังเลย โจมตีผมก็เกือบแสน ผมไม่ได้เล่นมาโอ้สี่สี่เดือนแล้วครับ โคตรนานเลย เขาพากันโหดหมดแล้ว ผมยังกากกระจ้อยร่อย ต่อไปนี้ผมก็จะเล่น เล่นบ้างอะไรบ้าง จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย โอเคครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ คลิปอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกัน ชุดใหญ่ไฟกระพริบ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ